สบายดีพี่น้องเมื่อมาพบกันอีกแล้วพี่น้องก็ช่องนู้น my f f t chanel นรวันที้พาพพี่น้องมากเบิ่งพิธีการเห็ดน้ำเจียวเนี้ยพี่น้องปะไปเบิ่งก็ได้พี่น้องไปเลยตัวให้สุกเนาองตัวให้สุกพร้อามสุกแต่เสียมพี่น้องเน,งนาะรอมาสูกแคหน่อยพี่น้องเดูกลุก ไอ้ทุกแล้ดดวขัวมูสับต่อมาในพี่น้องมูงสับเป็นสังขวามันซุกซุกไปกันในพี่น้องเลยซุกแล้วพี่น้องซุกแล้วมูสับสุบบก่น้องพี่น้องนี่คือนำ้แนำแก้วเนาะน้ำแก้วแหนมแห้งมาแก้ว บ้นเเดี๋ยวบ้เนาะใดแ๋ยวเาต้มน้ำคั้มก็ได้ใส่น้ำตาลใส่เกลือใส่กใสเป็นนุ่มเนาะใส่ตรน้ำที่ำแ้วอย่างพนั้นนี่ก็้ตามแจ้วพป่นะเพียเนงตาพพิกเพื่อเสี่ยวคนใส่ก็เมียงเพียเแวทาเบอร์พี่นทำนี้ครับตามบพริกดียวแล้วพีองก็เสี่ยวมะคนใส่น้ำเพีองคนจะเลยนี่คือสูตรเห็ดนำพริกเนาะแก้วพีองแ้วจกินครับแหนมที่ว่าเมียวไนะคนๆก็ปุให้มันจะแสบ เอาระดินใส่คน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 พี่นาะปูกระนพอดีนะองเนาะเอาตะดินใส่แต่คนคนพี่น้างเนาะคนคนันเขากันคนบนเขากันแล้วก็ตามใบมะนาวไีเนาะมะนาวมะนาวดีกเซอถนนแดงมะนาวแล้วก็ซีมเมืองใอไปเนาะใส่ได้เียมันสมใส่สัมพอดีใส่สัมพอดีนั่ไปอันนี้ก็คือเป็นการ นำเจวพี่น้าะจบพี่น้องนำเจลเจแล้วเขาไปเตรียมฐาห่อไล้เพียงมันแต่เบิ่งกันเลยอ่ะพี่น้องวันนี้เดิมคานตอนห่อหแยงไม่เนาะหรือว่าห่อเหนมเรื่องเลยงเห่านั้นเรื่อห่อแล้วบบบนี้ตอนนี้ข้าวนาใส่ใจดีเอออิ่มไลยยังไงนับจัดไปอันนี้ก็จะมีใครใครที่ห้างข้าวพี่น้องนะกับหมูสับแล้วก็บกะปุ้นแล้วก็มีผักไรสินิดพี่น้องบักตัวเนี่ยผักบุกเนี่ยสลัดเนี่ยหอมห่อเนี่ยผักหอมกินเนี่ย หายา่าเอามาวิธีกันหัวได้เปล่าจะพักใส่ไฟตามใจไม่ขาดได้ไหมเนาะทำใจไม่ขั้วเลี้ยวที่สีใจ ไปใส่หมูสับตามใจมกักรด้ปลี่ยนหรอือตามใจไม่ขาตามใจไม่ขั่วไม่ขัวาน่ะใส่เบิ่องขาขาไม่ขาาั่วไม่ขัวน่ะใส่จำเป็นมัดเป็นมัดพี่น้องเบื้องเจาะหัวแหนมสิเป็นหัวแหนมจังว่าสิเป็นหนัวกระปูเพี่น้อง อาอพี่น้องบะนีเดี่ยวอะไรพี่น้องไก่สี่เดียวแล้วก็สีด่ดี่ยวเดีเดือดมาขี้เพนพี่น้องเนาะก็ะสี่ดีกินก็เดียวพี่น้องเขาออกมาหน้าตากะจากแบบนั่นกะเป็นแบบนี้นะพี่น้องหน้าตาใส่ไข่เนาะใส่ไข่ใส่หมูสับใส่กระพุ้นพี่น้องเนาะหลายอย่างเป็นแบบนี้นะอ่าเรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยจบเหลือแต่การกินพี่น้องอ่ะ ไปเบิ่งส้มการกินได้พี่น้องการเฮ็ดจบซ้ำนี่ก่กันพี่น้อง